โอ้หมง มันหักขนาดนี้เลยนะ
ครับ
อาโถ
อยู่ไหมเนาะ
งบประหยัดงบประหยัด
ดีมคันแรงนะครับ ของทีมงานนะครับหักแล้วนะครับ ปั๊มนะครับปั๊มติ๊ก ไม่มีที่กั้นใช่ไหมหมง
ครับ
นี่แหละไม่มีที่กั้นเป็นงี้แหละ ตามถ้ามันไม่มีที่กั้นเป็นงี้แหละอันตรายงี้แหละ ใช่ไหม
ใช่
ถ้ามันมีที่กั้นมันไม่เป็นไร
ใส่ครับ อ๋ออยู่ตรงไหน
อืม
ถูกล่องมันไหม
ถูกครับอืมล็อกมันอยู่นะ
โอ้
เสียบกาว
อืมใช่ว่า
เซอร์วิสนะครับ หยอดกาวร้อน อย่าเพิ่งเอาออก แล้วก็จะใส่อะไร มหาอุด
อุดครับ
นี่ปิดกาวดีๆนี่รถจมูกนะครับหมงได้โทษนี้มาจากไหนหมง
ท่อเพื่อเอยท่อรุ่นพี่ครับ
หมงรายการนะหมง ใช้ได้อยู่ หมงไม่ต้องเอาออก เดี๋ยวได้นี้ล่ะ เผื่อนี้ได้อยู่
ได้
เดี๋ยวสมมุติก่อนเดี๋ยวสมมุติก่อนนานมันแข็งไป แค่นี้พอ
ต้องลองเกา
ไม่ ต้องเอาลึก
หาไม้เล็กๆ
หาไม้เล็กๆไม่ได้เลยเอา อันนี้มันหนาไปไปหาไม้มาใหม่ตาลมงไป
เอาที่ไหน
ได้เรื่องเลยนะครับ เจ้าหมง ถอดไปถอดมาหักนะครับเลขอย่างมันไม่มีที่ ปิดด้วยนะครับ <coughs> หมงทำไมไม่เปลี่ยนใหม่เลย
ยังไม่มีงบครับ
ยังไม่มีงบ
ครับ
มาปิดมา เอาเล็กๆพอหมงบอกว่าหนักกว่านี้ก็เจอมาแล้วใหญ่ไปหรือเปล่า
เราไม่
หาเรื่องประจำเลยไอ้หมอนี่ ว่า
เรื่องก็เป็นไง
ชึบนี่ มาเจอช่างหมงกับช่างตาลนะครับ เอาแบบไหนดีบรรลัยการช่างหรือชิบหายการช่าง
อะไรกันช่างครับ
เอา อ๋อหมงใจเย็นๆ เอาเบา อยู่ไหม อยู่ไหมหมง
ดูนะครับ
ลองไหมทำไปโดดดิ
ดึงออกไหมล่ะ งาน
มันติด
มันไปโดนไม้อะดิ ไม่ต้องใส่ไม้หรอก
อ่ะนี่ ใส่เลย
ใส่นะ
พาย พอแล้วพอแล้ว
มันจะให้ไง
เบานะครับ
ออกเลยครับ
เอาไม้นี่เขี่ยจิ้มด้านล่างเหรอพี่ตา
ไม่
เขี่ยด้านล่าง
เดี๋ยวอีกประมาณ1 ชั่วโมงมาดูกันใหม่นะครับ เอาแบบนี้เลยใช่ไหม
ครับผม
แข็งยังหมู
แข็งนะครับ
ไหนสัมผัสดู โอ้โหแข็งโป๊กเลยไหนลองเสียบดูสิ
พี่ไม่กล้า
อ้าวลองดู
เบาๆนะเบาๆมือนะ
ไม่หยอดน้ำมันก่อนนะ
ดีใจ
ใช้ได้